สวัสดีค่ะ เจอพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะ เมื่อวานนี้ อากาศไม่ดีเท่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ ชมวิวนะคะ คลองน้ำหลังบ้านพี่ต้นไม้ อืม คลิปนี้พี่ต้นไม้จะพูดถึง รายได้เสริมนะคะ ทุกคนอยากจะมี รายได้เสริมนอกจากงานประจำตัวพี่ต้นไม้เองก็ อยากมีรายได้เสริมนะคะ อืม และรายได้เสริมนี่ก็มี หลายทางอย่างเช่น การขายของออนไลน์ การ เป็นยูทูบเบอร์ การมีรายได้จาก แอปฟ้าแอปดำแอปอะไรก็ช่างนะ อืม ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกล อืม นอกจากจะทำงานประจำแล้ว เราก็ต้องมีรายได้เสริมใช่ไหม อืม ตัวพี่ต้นไม้เองก็ ทำงานประจำ แล้วก็หลังเลิกงานพี่ต้นไม้ก็จะมาทำ คลิปนะคะ ทำคลิป หรือ ทำ อ่าสิ่งที่พี่ต้นไม้ รักและชอบ อืม สิ่งที่ต้นไม้รักและชอบนั้นก็คือ การออกมาร้องเพลง แล้วก็การทำคลิปให้กำลังใจ หรือ แบ่งปันสิ่งต่างๆนะคะ เพราะมันคือ สิ่งที่ต้นไม้ชอบ แล้วก็สิ่งที่เราชอบเนี่ย มันสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ อืม พี่ต้นไม้เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะ มีรายได้เสริมจากงานประจำ แล้วก็ ถ้าเรา รัก ในสิ่งที่เราทำ หรือเราแบบมีความสุขในสิ่งที่เราทำเราก็ทำไปนะคะ เราอย่าคาดหวังว่า มันจะได้เยอะแยะมากมาย เราค่อยสะสมไปทีละนิด โอเค วันนี้นะ พี่ต้นไม้ก็จะพูดเสริมเรื่องของ เอ่อ ความคิด คำพูด ความเชื่อ อืม มีหลายๆคนแบบว่า คือไม่ไม่มั่นใจในตัวเอง อืม ตัวพี่ต้นไม้ก็เป็นนะคะ เมื่อก่อนพี่ต้นไม้ก็ ไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกัน ไม่ค่อยกล้าออกมาทำคลิป แล้วก็ ไม่ค่อยกล้าออกสื่อนะคะ นานมาแล้วแต่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้คือแบบ คือออก ออกมาไลฟ์จนชินแล้ว อืม ออกมาไลฟ์จนชิน เพราะว่า ทุกๆครั้งที่เราทำอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรักและไม่มีความชอบ เราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ สรุปแล้ว สิ่งที่เรารักและชอบเราจะทำออกมาได้ดีแล้วก็ทำแล้วมันไม่เบื่อไง แรกๆมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ แรกๆมันอาจจะแบบแบบแบบสมมุติว่าคนที่จะเริ่มทำ ยูทูบ ใหม่เนี่ยแรกๆเราอาจจะเขินอายนิดนึงนะคะ ทำบ่อยๆนะคะ ทำบ่อยๆ อัดคลิปบ่อยๆ อืม อัดคลิปบ่อยๆ แล้วเราก็จะชินนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ต้นไม้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สำหรับคนที่ต้องการอยากจะมีรายได้เสริมนะคะ ให้เราตั้งใจทำและฝึกฝนทุกๆวันนะคะ แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการ พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ